บริการ
เออ
อ่ะเอาหนึ่งหนึ่งลงแล้วเนาะห้องสามทางเลย
นับฮอดฮอดสิบปานนี้
โอ้ย หนึ่งทีมรถพี่น้องเลยเนาะ
ทางนั้น ทางนั้นฝนก็เป็นมือกล้องได้ช่วง
อ่ามือกล้องนะพี่น้องเนาะ
อยู่ห่างๆกัน
งานงานหนักแน่นิดนึงพี่น้องเอ้ย
เนาะ หนึ่งสองสาม
ตัวนั้นของมันไปแต๋วตัวนั้นเนาะ
แม่นของ ของเจ้าเพิ่นตัวนั้น
โอ้ย
อันนั้นจะจะจะซอฟแบบนะ
ก็หลายเติบอยู่ได้
ไอเตอร์จะบ่
ของข่อยก็โซนหนึง ของมาก็ได้
ที่ห้องกล้วยว่ะเนี่ยของมันตัวแทน
เอานี่
เอาอยู่ไหม
เอาเอาเอา
ปูนยางปูนซิงบ่
คุณสิ่งเลย
สิ่ง
ฮอดห้านไปเลยมื้อนี้เนาะ
พลาดเลยมึง
เอ่อบ่ได้ปกติแล้วจะไผใส่ยอเนาะ
สัก
อ่าขึ้นไปขึ้นขึ้นไปเลี้ยงก่อนก็ได้บ่จะดิ อ่าให้น้องมาซ้ำเมื่อยน้ำก่อนหน่อยเนาะ ปกติไผไผไผอันยอเนาะ
เอื่อยเฮา
อ๋อ กำลังเปิดห้างแต่วันนี้ครับพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> กล้วยได้นะเปิดดื้อหมดลง อาจจะได้ยักสอบ หาได้ห้าเนาะนี่อีกห้าสอบ อ๋อผมว่าสิจาวีรถเนาะ โอ้ยกล้ามดี
ครับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสู่คน หรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวซาลีภูทุมพรอีกแล้วพี่น้องเนาะ อามื้อนี้ก็สิมาอ่าซื้อปูนพี่น้องเนาะ ทางทีมงานก็เชิญมามื้อนี้ก็ อ่ามีงบจากผู้ใหญ่พี่น้องเนาะเพื่อว่าให้เป็นสะพานบุญให้คือเก่าเด้อมื้อนี้ก็พี่น้องเนาะ มาซื้อปูนมาจำนวนสิบสอบ จากคนเดินทางนักบุญพเนจรเด้อพี่น้องเนาะ ได้มอบเงินมาจำนวนหนึ่งพี่น้องเนาะ ผู้กลัวอยู่เนาะ อืม
เออ
โอ้ยอันนี้
เอาคุณเกี่ยวนะ
ปุ่นเขียวมีวัฒนีบ่
ฟ้าซิงอะยังหลาย
เอาเอาบ่เป็นหยังเอากายก็ได้แค่ปูนเขียว อ่ากายยังได้
กันยังได้เนาะโดยสบายดีบ่แซน
เออสบายดีเด้อ
โดยเนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไม่บ่ พูดว่าปูนน่ะ เออต้องเอาตรงตอนนั้นไหมแต่เราขอคิดว่าอยู่นี่แหละ
ตัวนี้ก็บ่ได้เอาว่าบ่แซน
นี่แล้วก็ตรงกับไปนี่เด้อ
ตัวนี้ก็เอาบ่ ตัวนี้ก็บ่ได้เอาบ่ อ๋อโดยโดยโดย
ยอดนี่คือว่าได้บ่
สอดสอดแล้วมันขาดนะ นี่พี่น้องเนาะ โดยสบายดีเด้อ
อ๋อเหนื่อย
โดยสบายดีเนาะเพิ่นเพิ่น ตื่นกล้องพี่น้องเลย <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย เอ้า
โอกา
จักสอบเท่าไหร่นี่
เจ็ดสิบแปดพัน
สอบหนึ่งเจ็ดสิบแปดพัน
เออ เอาเอาเอาตัวนั้นเบิดเลยก็ได้แต่กานั่นก็ได้อยู่ กาสิงนะ
โดยโดย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาถอยรถมาใหม่ว่าเสียเลย
เอาไว้ปะเอาเด้อ
โดย โดย อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็สิให้ทางบ่าวแสนเพิ่น ได้ถอยรถเข้ามาใหม่เด้อเนาะพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ยลมออกเลยพี่น้องเอ้ยบาน อีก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 ว่าแสนอีก อีกอีก พอโอเคโอเค อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ได้เวลาออกกำลังกายแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย เปิดท้ายแล้ว อ้อ มีให้มากล้วยบาดนี้เนาะ โอ้บ่เสียเนาะ
โอ้ต้องให้เราย่อแล้วบ่นะ
บ่เดี๋ยว
โหลี่เนาะ
เอาให้บ่เสียนจับกล้องบ่เสียนเด้อ
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ
น้องกับผู้สาวนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ <laughs> เออ
เอาหนึ่งสองสาม
เอาหนึ่งสองสามฮึบโอ้ อากิดีอันนี้เนาะ
เอาไปกุ้มรถเนาะ
คอนกุ๊ก อืม
ไปนี่ก่อนบ่เสียน
เอาไว้นี่ก่อนแล้วเราจะขึ้นไปเลี้ยงอีก
ไปทูดเนาะ
เลย
เอา
สิบสอบ
สิบสองเนาะ
ลองใส่เบิ่งก่อนว่ามันสิได้ไล่ทำใดอะนะคันว่ามันใส่ได้สิบสอบก็ใส่ใส่ หากน่าจะได้อยู่นะสิบสอบเนาะ
น่าสิได้เลย ว้าบ่ได้นับเลยตัวนี้
สิบสอบ สิบสอบนี่มันก็เท่าไหร่ เจ็ดแสนแปดบัดนี้อัน เป็น ร้อย สอบหนึ่งห้าสิบโลบ่ สอบหนึ่งห้าสิบ จักโลบ่สาลี
ฮะ
จักโล
หนึ่งสองสามปุ๊บตุ้มโอ้ยหมดเลย ผู้สาวจนแขนลอย
<laughs> เขียนร้อยบ่
แขนลอย
เออ
เอาเสียผมมาโยกบ่ให้ผู้สาวมาจับกล้องให้บ่
อ่าหน่อยก่อนให้เจ้าทุกคนก็ได้เนาะ
เออ น้องผู้สาวเพิ่นแขนลอยอยู่เนาะ
<laughs> โดย
ฮะ
พอดีห้าร้อย
อุ้ย เออหนึ่งสองสามปึ๊บ
ห้าร้อยโลพี่น้องเนาะ แม่นแต่ว่าเนาะสอบหนึ่งห้าสิบโลก็อันนี้อันนี้ร้อยหนึ่งนี่เนาะ ร้อยหนึ่ง สองร้อยเนาะ
แม่นแม่นว่าแซ่
อ่า สอบหนึ่งห้าสิบโลเด้
โลแล้วเนาะ
อ่า อ่า มื้อนี้มาบุกฮอดฮ้านเพิ่นเลยมื้อนี้เนาะ
บุกพลาดเลยมึง
เอ่อบ่ได้ปกติแล้วจะไผใส่ยอเนาะ
หนึ่งสองสาม
อ่าขึ้นไปขึ้น
ปกติพะยอ
ขึ้นไปเลี้ยงก่อนก็ได้บ่จะดิ อ่าให้น้องมาซะเมื่อยนำก่อนหน่อยเนาะ
เนาะ
ปกติไผไผไผอันยอเนาะ
เอื้อยเฮา
อ๋อ กำลังเปิดห้างอยู่แต่มื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังไม่ได้เปอร์เซ็นต์
<laughs> กล้วยได้น่ะบ่ลืมบ่ลง
อ้วนเนาะ
อาจจะได้จักสอบ หาได้ห้าเนาะยังอีกห้าสอบ อ๋อผมว่าสิจะวีรถเนาะ
โอ้
โอ้ยกล้ามดี
มันกุ้มเนาะ
ฮะ
มันกุ้มไง
ให้กลุ่มมาวะน้องมาจับกล้องให้บ่าวก็ได้เดี๋ยวว่าสิย่อซอยเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
นะเนาะ
อืม <laughs> บ่ต้องอายดอกเนาะเอ้ยพี่น้องเอ้ยเออเคยเห็นอยู่บ่นี่เคยเห็นใน YouTube บ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ มา
ครับบ่เสียงบ่
โอ้โห
ได้บ่เสียง
หืม
เป็นไง
เอา
เบาบ่
เอาดูเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนับจังหวะก่อนเด้อหนึ่งสองสาม
เอาหนึ่งสอง เฮ้ย
เอา
หนึ่งสองสาม อุ้ย
อุ้ยคนกุ้ม
มันแตกหมดแหละ
ถึงว่าเรื่องบ่เสียงเลย
เทคุณเหรอวะเนาะ
เนาะ
มันรถบรรทุกได้
เช็คสอบนี่
สิบสอบ
ไป
เอาอีกห้า
สี่วะ
เออเอาอีกสี่สอบ
อึ๊บ
มา
เอา มาสิก่อน
มาดูหน่อยไม่ถึงเท่านั้นได้ไหวใช่ไหมเอาหนึ่งสอง
ถึงบ่ ปึ๊บ
เออ
อ๋อเองดีแท้บ่เสียงบ่
โอ้เนาะ
ไปหอบแล้วบัดนี้
กำลังเติมมาที่นี่เนาะ
ฮะ
เติมกาแฟได้บ่เดี๋ยวบ่เติมอย่างอื่นได้
เดี๋ยวพี่เนาะ
ไป เอาหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม ลงบ่เสีย
โอเคนะ เลี้ยงก่อนก็ได้ว่าจะ
ฮะ
หาเลี้ยงอยู่ก่อนก็ได้
เนาะ
ยังอีกอีกห้าสอบป่ะ โอ้ต้องไปเบิดแล้ว
ถึงเนาะว่าเสียเลย
ไม่อยู่เนาะแต่มันลองไปเด้อมันบ่ไกลปานใด
หกแปดสองสอง
ต้องสอบ
สองสองเปอร์เซ็นต์
อันคุ้ม
เอาเอาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง อีกสองหนึ่ง
สอบหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย
อ่าเด้อ เนี่ยเลย
เอา
มา
อะไรถึงว่าจะ
ไปแล้ว บนแห้งแล้วจ้ะ
บ่ได้นะข่อย สิบสองคนแห้งเลย เอาหนึ่งสองสาม โอ้สุดท้ายไม่แห้งครับก่อน
ไป
โอ้ย
ไปบ้านนี้
โอ้พ่อวันนี้
ไปเลยไปเลยน้องเด้อ เข้าใจเข้าใจ
เพราะว่าเนาะเอาปูนเนาะเราสิไปเลยเนาะ
เดี๋ยวว่ากันดิ
อ่าโดยโดยเนาะขอบใจทั้ง
เออ ไปเดี๋ยวขอล้างมือก่อน
อ่าเจ้าของห้างเพิ่นพี่น้องเลย ผู้ดังปึ้งแล้วข่อยบาดนี้ อ่า
น้ำมันมือ
มีน้ำล้างมือ
เจ็ดแสนแปด
เจ็ดแสนแปด หนึ่งสองสาม ห้าหก เจ็ดแสนแปด อ่า หนึ่งสองสาม ห้าหก อ่าเจ็ดแสนแปดเนาะ เจ็ดแสนได้ก็ได้ ขอโทษก็ได้เนาะเอาไว้ได้ก็ได้ ถ้าพัน
โดยมาพี่น้องเลย
เอาเอาไว้
เนาะอย่างนอกว่ะ เสียงมันซื้อว่า แต่ตกใจเนาะว่าเสียงนี่ก็ได้อ่ะไปพี่น้องเลย ไปรอรุ่นกันว่า สิมาให้ภัยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะโดยโดยเนาะ
พี่น้องเลยเนาะอ่าหาของซื้อ
โดยโดยเอาสบายดีเด้อ
เออ
สาวน้ำฝนพี่น้องเอ้ยโดย โอ้เริ่มออกเลยเนาะมื้อนี้เป็นคนช่วยบ่
เออ
ฝนบ่ตกแล้ววะมื้อนี้เนาะ
เออถ้าบ่ตกก็ฝนตกแฮง
อืม แล้วเนาะห้องน้ำใกล้สิแล้วแล้วบ่
ก็ยังอยู่สามหรือว่าประมาณสี่มื้อ
ยังอยู่เนาะ สี่มื้อแล้วเนาะ
โดย
อืม ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเนาะใกล้จะได้เปิดงานใช้งานแล้ว <laughs> อ่าโดยโดยทางโบกรถทางบ่อแสงก็พี่น้องเลย อีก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  อีกอีกอีก อีก
ได้บ่ได้บ่
พอพอพอ
เออ
พอ <laughs> โดยสบายด
ไปเด้อโดยโดยอันว่า
ี ลุง
เจ้าของเอาลงเลยเด้อบ่บ่ถอยบ่แซนข่อยก็โอ้ยเนาะ
<laughs> พอดีทางลุงเฮิมก็มาสิบสอบคือกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ๋อตะกี้ว่าสิเอาเป็นเอาเสาเป็นเบรกก็ย้อนว่าจังใดจังใดหนึงอยู่
เนาะ ไหน ดูได้อยู่เนาะ
<laughs> โอ้ยว่าเสียตกใจพี่น้องเอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะพอดี
โดย
อ่าสิย่อเข้าไปนี่เลยเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยสิบกระสอบเนาะ อ่า ทางอันนั้นเพิ่น
บ่มีไผสิยกบัดนี้
นะครับ คนละสอบแล้วบ่หาคนละสอบแล้วบ่
ว่าดอกว่าซั่น
บ่ ทางเติบได้น้องฝนยกได้อยู่บ่นี่ <laughs> อ่าจะให้เจ้าจับกล้องก็ได้ปะเดี๋ยวทาง
อะ
จังหวัดสิพากันยกกับวาซาบิเพิ่นเนาะ
เออเด้อ ใจเด้อเด้อเด้อเนาะทาง
พี่น้องเอ้ย
สารพลจับกล้อง
ไป
เอาทางไหนว่าแซน
บริการถึงที่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออจอน ก็ใช่ครับ
จ้อยเฉยๆบ่ เอ๊ะมาเด้อ เจ้าดึงมาเด้อ ไปคุ้มเนาะสิงโตก้อนกุ้มด้วย สิงโตก้อนกุ้มพี่น้องเอ้ยเนาะ
สิงตู่คนกุ้มพี่น้องเนาะ
เบิ่งสิเป็นให้ผู้หนึง อ่า เป็นตากล้องให้กัน
เนาะ
ลงบ่ได้ดังฮึบฮึบติ
โอ้มันต้องมีเสียงทำไหนเนาะ
เนาะ
มันจะคักว่า
เออจังมวนน้ำบ่ เออจะมาเงียบหรอกนะคือมันนักแห้งพูดน่ะนะ
ต้องนับน้ำได้ นับป๊อบ
เออ
นับป๊อบ ใครดอกมีแต่ผู้กล้ามใหญ่
เออ
กล้ามเนาะกล้ามจะซื้อได้ผมมี
ๆบ้า
อยู่อยู่ในห้างกันย่อเองนะสมุนได้ที่น่ะแม่น
แม่นว่านะ โอ
เอาครับ
้
เอามีคนย่อเด้
บ่มีคนย่อให้
คือว่าคันคันว่าเฮา สิสั่งเพิ่นว่า
บ่
อ้าว
อันปูนสิบสอบเนี่ยเพิ่นก็
ก็บ่มาส่ง
เพิ่นก็บ่อยากส่งนะพี่น้องเนาะ
โดยแม่น
นอกจากว่าเฮาถ้าพ่อโตนน่ะจักได้เนาะ อ่าพ่อโตนเพิ่นอาจจะมามาส่งอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น แล้วข่อยให้ข่อยไปซื้อผู้เดียวแล้วแล้วบ่มีผู้โจมให้ข่อยเนาะ
อันนี้ตอนตอนเอาขึ้นก็เอาขึ้นเองตอนลงก็ลงเองอีก
โดยลงลงเองบัดนี้ บริการพี่น้องเลยอ่ะเอาเฮ้ย
เออ
เอาหนึ่งลงแล้วเนาะห้องสามทางกันเลย
นับว่าฮอดสิบปานนี้
โอ้ย หนึ่งทีมรถพี่น้องเลยเนาะ
ทางนอกทางนั้นฝนก็เป็นมือกล้องได้ช่วง
อ่ามือกล้องนะพี่น้องเนาะ
อยู่ห่างๆกันนิดนึง
งานงานหนักแน่นิดนึงพี่น้องเอ้ย
เนาะ เอา อ่ะ หนึ่งสองสาม
ตอนนั้นของมันไปแต้วตัวนั้นเนาะ
แม่นของ
อ๋อ
ของเล็กเจ้าเพิ่นตัวนั้น
โดยของไอ้แต้ว
อันนั้นจะจะจะซอฟแบบนะ
ก็หลายเติบอยู่ได้
แล้วเตอจะบ่
ของข่อยก็โซนหนึง
อืม
ของมาก็ได้
โดยโดย
ที่ห้องกับกล้วยว่ะเนี่ยของวัดวัดแดง
เอาทางนี้
เอานี่ไว้
เอาหนึ่งสอง
เอา
ปูนยางปูนซิงบ่
อ๋อ
คุณสิ่งเด้
ปูนซิง
โอ้
อันนั้นอัน
ชอบเพิ่นว่าแซนเฮาไปซื้ออยู่โรงงาน
บ่แม่นอยู่โรงงานได้สมมุติไปซื้ออยู่
เนาะ อยู่ในห้างเลย
หม้องอันหม้องที่ว่าเขาเจ้ามาส่งให้ส่งทรายอันเด้
โอ
อยู่หั่นแล้ว
้
ตอนวิตวิน่ะว่าสิเอากากะสิง แต่วันนี้มันบ่พอสิบสอบ
อืม
แต่ว่ากาสิงนี่ยังหลาย
อืม ไปเอากะซิง
ก็เลยก็เลยเอากาสิงอ่ะนะ
อืมก็คือกันนั่นแหละเนาะ
อ่า
อืมอืม
นี่ล่ะเห็นไปพุ่น
พี่น้องเอ้ย
เห็นจะได้จังว่าไปสอนอยู่ทางพุ่น
ได้กาสิงบ่มันก็มันก็ได้อยู่แค่ว่า
จักแม่นหยังข่อยก็บ่ได้เบิ่ง
ต่างแต่ว่ากามันซื่อๆนะ
สิเป็นหยังทางพุ่นเฮาผัดมีแต่กาสร้างเนาะ
เออ เออกาซ่า
มันก็มีหลายกา
อื เอาต้องมาเลยพี่น้องเนาะ
โอ้ทางท้องใสท้องใสเอ้ยสบาย
อ๋อตัวคือบ่รับเรื่อง
อ๋อ
ดี
แท้
สบายดีเด้อ
บ่รับไปรับมามามาแต่รับสิใช่นี่ <laughs> เรื่องพูดออกเยอะเออ
คือ
ฮะ
ไหมไหมไทย
อ๋อ
มาจะหามักเล็บไหมพุ่นนะ
บ่เนาะ อ๋อ
มาแต่หาวได้ไหม
โอ้ว่าแสนเรายุบผู้เดียวว่าแสน
เฮ้ยน่ะ เว้ยรถมาดังเนาะ
โอ้ พูดเอาไปพูดละทั้งกลางกัน
เด้อเออเข้าไป เนาะ
ทั้งใสเอาเอาไปทั้งกลาง
เออเออเออ อ่า
หนึ่งสองสาม
นั่นไปเห็ดเฮือนพุ่นนะ
เอ ออีกสองศอกเลย
โอ้ มีอันกล้วยอีกเลยบ่เสียนเล่าไม้ใช้น่ะ
มีกล้วยนะ
กล้วยอันนั้นเวลาเพิ่นตัดให้เมื่อวานนี่
โอ
ไปลืมมาลงจากรถเนาะ
้
อืม
ให้มันสุกค่ารถนะ
เออไปลูกค้ารถเลยเนาะ
อยู่กับกินน้ำไหนน้ำนั่นเนาะ
เออ
เออ
เนาะไป
เรียบร้อย
ร้อยพี่น้องเนาะ
เรียบร้อยพี่น้องเลย
จบ
ไปเติบเนาะ
ถือว่า ยังสาวปลายสอบบัดนี้นะ
โดยเนาะใจทั้งสารพลพี่น้อง
พอดีพอดีเป็นตัวหนึ่งเลยบัดนี้เนาะ
โจนหนึ่งกับสี่ศอก
โดยพี่น้องเอ้ยนี่เด้
เอาสบายดีเด้
อัน
โอ้ยสบายดีเนี่ย
อเนาะ โดยทั้งสารบุญพี่น้อง
เจ้าของเงินเด้
โอ้ เนี่ยคนเอิ้นนะ
คนเดินทางนักบุญพเนจร
โอ้
คนเดินทาง
เก่งเลยนะคน
นักบุญพเนจร
เอาภาษาไทยก็ได้สิ
ภาษาไทยก็ได้นี่
เลย
คนเดินทางนักบุญพเนจรเลยเนาะ
เลยเลยเลย ขอบใจเด้อสมุทรเด้อเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
โดยโดยตามกล้องให้พี่น้องเลยเนาะ
เห็นทั้งน้องนักคนเพิ่นสองมือนะยันแล้วลอยแขน
<laughs> โดยเนาะ
โดยอ่ะเดี๋ยวเขาล้างมือก่อนแป๊บนึงเนาะ
โดยโดย
นำ
เดี๋ยวเด้อ
ก็เป็น
พี่น้องเนาะ
อ่ะต่อเลยพี่น้องเนาะ
เออนี่บ่มาแต่หานี่บ่กินนี่นะ
เออเพิ่นไปหาไม้ข่อยกิน
โอ
มาเล็บไม้
เพิ่นมาได้สองหน่วย
้ หักเด้ก้อยกับหอยเนาะแซ่บพี่น้องเลยหอยมาเต็มไม้
ไปหา
พอดีได้กินกับแกงหน่อไม้กับเว้นนี่
เนาะ บ้านเชิญมาไหนก็
ภาษา ละเทิง
โดย
อปิน
อาปิน
อาปิน
เออ
อาปิน
ไปเริ่มแล้ววานนี่
อาปิน
เพิ่นบอกกันเรื่องกินข้าวกินน้ำอิ่มเหมือนจังมันยัง
กิน
ภาษาเยอะ
เออไม่ใช่เยอะวานนี่เจออยู่บ่นี่ลืม
ไปใช้เยอะ
กินกินกินข้าวนี่ยังนะกินข้าว
จะโดย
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 คันเขาตอบว่าไม่ใช่เยอะไปอิ่มแล้วนะ
เออ
ไซเยอร์อิ่มแล้ว
ชื่อแต่ว่านี่มันนี่ลืมครับ
จะโดยแปลว่ากินข้าว
โดยโดยเนาะ
นะพี่น้องเนาะในทางมาเส
<laughs> พี่น้องเนาะถือว่า
โดย
อันอุ่นเครื่องพอดีอุ่นเครื่องเนาะ เพราะว่าอากาศมันหนาวดิวันนี้ก็ได้อ่าพอดีอุ่นพอดีอุ่นๆ
อุ่นเนาะ โดย
พี่น้องเอ้ยคันสิว่าร้อนก็บ่แม่นร้อนเนาะ เห็นบ่ อันนี้เงินเดือนซื้อปูนเด้อน้องเด้อ อาสิให้เจ้าไว้ซื้อน้ำซื้อในกินเลยเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีพันอ่าเงินเงินพันห้าเนาะ
โดย
อ่าเงินพันห้าพี่น้องเอ้ยแล้วก็กับเราจ่ายค่าปูนไปอ่าเจ็ดแสนแปดสิบบ่
โดย
อ่าเจ็ดแสนแปดสิบแต่ว่าอ่าจ่ายให้เพิ่นอ่าแปดแสนเลย
แปดแสนเลย
เนาะ
โดย
เพราะว่าพอดีว่าทางน้องเพิ่นย่อช่วยนะก็เลยให้เพิ่นกินน้ำน้ำซาพันกีบเนาะ
โดย <laughs>
<laughs> โดยก็เลยเหลือแต่เท่านี้เนาะ
โดย
อ่าหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่แสนห้าแสนหกแสนเจ็ดเนาะแสนเจ็ดสิบพันพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิให้ทางอ่าผลมาเลยเด้อโดยโดยเป็นเงินของคนเดินทางนักบุญพเนจรพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
อ๋อ
อ่าตอนแรกก็เพิ่นฝากมาไว้ให้อ่าซื้อเอามาแพร่แหละเนาะวันนี้อ่าพอดีว่าทางบ่แจงก็เห็นว่าทางน้องเพิ่นได้แล้วนะก็เลยซื้อปูนมาสมทบพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอามีแต่ฝากขอบคุญขอบคุณทางอ่าทีมงานคนเดินทางนักบุญพเนจรเด้อน้องเด้อ
โดย
โดย
โดยโดย
โดยขอบคุณหลายๆเด้อทางทีมงานคนเดินทางนักบุญพเนจรที่ซื้อปูนมาให้จะได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยและขอให้มีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อแล้วก็โดยเฉพาะทางอ้ายทั้งสองเพิ่นนำ
โดย
โดยเนาะ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ
เนาะ
สาธุ
เอาถือว่าเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยมีแต่รอลุ้นไปเรื่อยๆเนาะว่าเรือนของทางสาวบุญมันสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย
โดย
ติดตามเบิ่งนำกันเรื่อยๆเนาะ
โดย
อ่ามื้อนี้ก็ทางช่างเพิ่นมาเฮ็ดห้องน้ำเนาะ
โดย
เพราะว่าทางเรือนนี่เพิ่นก็สร้างเพิ่นก็หยุดก่อนพี่น้องเอ้ยบ่รู้ว่าสิได้เฮ็ดต่ออีกมื้อใด
โดย
มีแต่ลุ้นเบิ่งในคลิปต่อไปเนาะโดยโดยเอาโอเคแล้วจะได้บัดนี้เด้อเนาะทางสาวฝน
โดย
โดย
น้องใสเนาะ
โดย
สาวบุญไปป้าแล้วบัดนี้ได้
ไปแล้วบ่
ไปแล้วได้
<laughs>
<laughs>
กินข้าวนำกันก่อน
บ่ได้สิได้สิได้อันขึ้นต้นผ้าคือกันแล้วบัดนี้ได้
เจ้าสิขึ้นต้นข้าวบ่บ่เจ้าสิเมื่อแล้ว
ขึ้นฟ้าวกันนะเนาะ
โดย
เจ้าบ่ได้ขึ้นบักพร้าวบ่ได้ได้
บ่บ่เสียนแล้วพอดีแล้วปีนแล้วได้สองลูกได้กินนี่เห็นอยู่ลุ่มเมื่อกี้นี่
ฮะ ไปบ่ได้ล่ะ
เจ๊บ่ได้แล้วโอ้
เด้น่ะ
เอ
โอ้
อเท่ดี
แล้วแล้วปีนขึ้นกินนี่
ขึ้นที่นี่
ขึ้นที่นี่บ่นี่
แม่นได้สองหมากแล้วอะ
บ่แบบเฮาว่านี่ปีนมันมือบ่ได้เองหมากเนาะ
สงสัยมันทันได้ออกดอกว่าแซ่นเลย
ไว้ที่ใส่มื้อนี้เนาะ
<laughs> โดย <laughs> อ้าวโดยโดยเนาะ
โดยโดยเอาโอเคได้ดอกเด้อเนาะ
โดย
โดยโดยโดยขอบใจหลายๆ
โดยสบายหลายเด้อเนาะ
โดยโดยมาไม่เรื่องเลยเนาะ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ามาขอสวัสดี
โดย
ขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาเนาะพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะอ่าเด้อพี่น้องเนาะ อ่าขอบคุณขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางคนเดินทางอ่าทีมงานคนเดินทางนักบุญพเนจรหลายๆเด้อเนาะที่มอบเงินมาจำนวนหนึ่งพี่น้องเอ๋ยมา อ่าซื้อเครื่องซื้อของเนาะมาสมทบทาง สาวน้ำฝนพี่น้องเอ๋ยเนาะซื้อปูนมา สิบสอบมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปัจจุบันก่อนยืนก่อนยืนเนาะ <coughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย